โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีชาว Garena Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงค์ใหญ่จัดอันดับนะครับ ทีมสี่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลย เกมนี้อาจจะแบบตึงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมแรงแดงสองดาวแล้วนะครับ
ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะว่าเมื่อกี้
ตอนนี้ก็รอ รอเข้าล็อบบี้แล้วครับ
แล้วก็เข้าไปในโลกวิญญาณเพื่อขอให้คุณเซรามาช่วยพวกเราที่นี่ยังไง
Oh no, not this place again.
ก็มาแล้วครับ
ถ้างั้นล่ะก็ มนตราอัญเชิญ ยักษ์สามตา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นะครับใน map เนสเนสเทียร่าครับ แผนที่เนสเนสเทียร่า เนสเทียร่า
What a view! I wish I could freeze time!
โอเค เพื่อนพาลงลงฟ้าด้วย เก็บแล้ว เก็บแล้ว ของโอ้โห มีคนลงกันเยอะเลยนี่
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
นี่ครับ
ช่วยด้วย
คนเยอะจริงๆครับผมพูดเลย ดีนะมีเหรียญพอชุบอยู่นะ
ไปตรงนั้น
เราหน่อย เดี๋ยวก่อนนะครับ ไมโครโฟนผมไม่พร้อมใช้งาน
โอ้มีอะไรเทปเหรอ
โอเคไม่เป็นไร มันเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
What a view! I wish I could freeze time!
Double kill.
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
ไม่ตาย
ไปตรงนั้น ฉันต้องการกล่องยา
แล้วคือโคตรโล่งเลยทุกคนโอ้โอ้
ช่วยด้วย
น่าขี่รถมาเลย ผมว่ายังไงก็ไม่รอดอะทุกคน อาจจะรอดก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
ว่าลืมอะไรว่าลืมกินข้าว
ผมจะบอกนะ
ไปตรงนั้น
โอ้วงบีบแล้ว
ทำไมมันหิวอ่ะ คืออะไรอ่ะ หิวอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเหมือนมันจะเป็นอะไรเลย ปาระเบิดใส่มัน โอ้มีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ ว้าโอ้ โดนเสาทับด้วย
เรียบร้อยดาว
Triple kill.
สวย โอ้แพ้ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ต้องพูดหรอกมันมาแล้ว
บวกเยอะอยู่นะทุกคน
โอ้โยนมาไกลมากเลย กลับมาแล้วอยู่ที่ฉันไวมาก ไปที่รถไปที่รถ ไปที่
โอเคครับ ถึงแม้เราจะตายก็ขอให้เราได้คะแนนเยอะก็พอนะครับ คะแนนแรงนะครับ
ออกกำลังสำรอง
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปก่อน
โอ้หน้าเข้าห้องนี้โดน